หืม เฮ็ดหยังกิน
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรจนาครัวคนเดินป่าเมื่อนี้ว่าสิเฮ็ดน้ำพริกกะปิ นี่ น้ำพริกกะปิกับทอดไข่ใส่ชะอม ป้าว่าสิต้มจืดบ่ต้มจืดแล้วก็อันนี้เห็ดขมที่ไปหามาเมื่อนั้นล่ะก็สิว่าสิทอด
แม่น
ว่าสิชุบแป้งทอดกินกับน้ำพริกกะปิ ทอดอันนี้ทอดไข่ใส่ชะอม สำนีตัวสำนีก็แซ่บแล้วไป
โอเค
ทอดเห็ดขม โอ้ ว่าสิทอดไข่ก่อนล่ะเดี๋ยวกระทะทอดไข่ก่อนดีกว่า
นั่นบ่
กระทะก็ทันได้ร้อนอยู่ ก็ มุมก่อน
อู้ยอากาศคือร้อนแต่น้อมื้อนี้
แดดแห้งเนาะ
แดดแรงคัก
แต่ว่าคือจังฝนสิตกนี่
อ้าว
มันสิบ่ติดกันเป็นแพแล้วติ
อืม ทอดเห็ดขม
ป้าเฮ็ดอีหยังเพิ่มอีก
ต้มจืดสดน้ำร้อนๆจักบาท สดน้ำโกโก้จักบาทหนึ่ง ต้มจืดผัก
ต้มจืดผัก ผักกับเต้าหู้บ่มีหมู
ไม่มีหมูจ้าใส่ผัก
ใส่ข้าวนอติ
ใส่ขนมก่อนหนึ่ง
ของผมแล้ว
แซ่บ
เอามาใส่น้ำกันได้
จ้า
<laughs> คุณป้าออน อะไรนะอีสานบ้านๆจ้ะ ไปหาข้าวกินเถอะ
มา มาอ่ะ
อันนั้นนั่งนี่ก็ได้
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องรจนาเด็ก
แม่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจ้ามากินข้าวน้ำกัน น้ำพริกกะปิทอดไข่ใส่ผักขา ต้มจืดผักจ้ะ
ว่าเมนใส่กระทะ
หวาย ห่อนแต่เช้าเลยมื้อนี้แต่ว่าข้างนอกเย็นอยู่
มันขึ้น
มันอบอ้าวเนาะ
มาครับทุกท่านกินข้าวด้วยกันครับ
มา มาจ้าเดี๋ยวเราจะนากินข้าว
มากินข้าวเด้อครับเด้ อ
ทุเรียนมาแล้ว
ฮับเอาฮับเอาไม่อย่างเดียวติจ้ะ
ขอบคุณครับ ครับยัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
วู้มาแล้วทุเรียน
รอทุเรียนบักคักบักแน่เอ้ามันคือเปิดได้เลย
ของฝากกทม
มันคือเปิดได้เลยให้ฝาเขาปิดบ่
หอมขนาดเลย
เอ้าฮะ
ดีคือกองใหญ่แท้
มันคือมีสามี
หอมขนาดเลยสอง
อะไรอ่ะ
มีสองหน่วยบ่
หน่วย สองหน่วย
ปาดเป็นอย่างนี้แอนมันคือเอากองใหญ่คักแท้
เขามีสามีอ่ะ
มันกิ่งไปกิ่งมาได้เนาะ
หอมแล้วหอมแล้วถ้ากองใหญ่มันกิ่งไปกิ่งมา
เขาบ่แนะนำมันบ่
เอาพาเลยพาเลย
มากินขนมกันครับ
บักมี
เอาบักมี่เตะ
<laughs>
กินบักมี่
ทุเรียนจ้า
ไม่ใช่สีบ่มักกินบักมี่
ของไอ้ ฝากน้องสาวซื้อส่งมาให้ค่ะ อยู่หยังก่อนอยู่ห่างสยามบ่
น่าจะเพื่อน
บ่แพงจัง
นางสยาม นางสยามตะเคียนหินคู <laughs> เอาแมนบ่ว่าแมน
<laughs> ห่างสยามห่างต้นคอย
นางต้นข่อย ฝาดโอ้ย
ซื้อมาแต่ห้าง เฮาก็มีห้างส่วนตัวคือกัน เราเป็นนายห้างนะเราเป็นเจ้าของห้าง ห้างต้นข่อยเลย
สองผัวเมียก็เบิ่งคลิปเจ้าของ
บ่อันนี้กำลังเบิ่งอันคลิปอันนี้
คุณ เขาเบิ่งคลิปเจ้าของสองผัวเมียเขาดีใจนำคนอันมาคอมเมนต์เขาภูมิใจหลาย
ดีใจหลายเนาะ
เขานั่งยิ้ม
มีความสุข
ใช่
มีกำลังใจ
โอ้โหนี่เขาปาดจังซี่
สุกอยู่บ่ มันสุกอยู่บ่มันเละแล้ว
เละเลยติ
มันนิ่มมันนิ่ม
มันเละแล้ว
เขานั่งอ่านคอมเมนต์สองคนผัวเมียที่มีคนพูดถึงนี่เขาดีใจค่ะเขาภูมิใจมาก ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาเอ็นดูแล้วก็เมตตาครอบครัวของคนเดินป่านะคะ
มาครับกินทุเรียน
เขากำลังหัดตัดคลิปลงช่องอยู่ค่ะคลิปแรกน่าจะเป็นคลิปเก็บเห็ดค่ะตอนนี้กำลังฝึกกันใหญ่เลยน่าจะลงแล้วแหละหลังจากที่รจนาลงคลิปไปแล้วเนี่ยช่องอีสานบ้านๆนะคะ เป็นช่องเก่าของนายคนเดินป่าค่ะที่มีอีกช่องหนึ่งไว้
ว้าว โอ้
support ช่องหลักนะคะก็เลยยกให้พี่ชายไปนะคะให้พี่ชายเป็นคนไปดูแลช่องต่อแล้วก็ เอาไปทำคลิปไว้ให้ทุกท่านได้ชมกันต่อ ความจริงก็ว่าจะเก็บไว้แหละเนาะ
ก็ ก็เอาไว้เป็นช่องสำรอง
เผื่อช่องปลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่องหายอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มี3ช่องทางการติดต่อแล้วถ้าอย่างน้อยช่องปลิวช่องหายก็ยังมีช่องรจนาแล้วก็มีช่องของลุงเนาะ
ช่องเก ก็ไม่คิดว่ามีพี่น้อง FC หลายท่านเข้าไปติดตามเอาไว้เนาะโดยที่เราไม่ได้ทำคลิปเลย
มีคลิปเดียวใช่ไหมที่พี่นายลงไว้
มีคลิปเดียวคลิปไผ่ยาคา ตอนนั้นคลิปมีหลายคลิปอยู่แต่ลบออกหมดนะเหลือคลิปเดียวคลิปไผ่ยาคาแต่ทีนี้ มีแบบแต่ก่อนมันมีหน้าปกของเราเนาะสองคน
ใช่ ใช่
มีหน้าปกเขาก็เลยคิดว่าเป็นช่องของเราเขาก็เลยเข้าไปติดตามเอาไว้
มีคนเข้าไปถามว่าช่องพี่นายเปิดใหม่เหรอ เป็นช่องเปิดนานแล้วเหมือนกันค่ะ
ติดตามอยู่ถึง 7,000 คนเลย
7,000ค่ะ 7,000เยอะเยอะมากก็เลย
เยอะมาก
ให้พี่ชายไปดูแลต่อไปทำต่ออยู่ที่อำนาจเจริญค่ะ พอได้มีนิดๆหน่อยๆเดือนละ
โอ้โห
500 600ก็ยังดี
เอาปากที่นั่นออกมา
บ่เป็นหยังดอก
โอเคค่ะ มาค่ะ กินน้ำกันเอิ่นเพิ่นกินน้ำแน่นะ <laughs> มาจ้ากินทุเรียนด้วยกันค่ะ ก็เข้าไปตอบคอมเมนต์เพิ่นในเด้อเพิ่นเข้าไป อันนั้นเยอะแยะเลยบ่เห็นพากันเข้าไปตอบเลย
กำลังนี่กันว่า
ป้าต้องเปิดไอ้ให้มีอยู่ในโทรศัพท์ป้านำเม็ดบักม่วงผึ่งมาส่ง
อืม ป๊าดกล่องคือหลายแท้
แพ็คเบิดนี่แหละ
ขอบคุณ มาแล้ว อันนี้จะถุงยา
อ่า
กล่องใหญ่แต่โอ้ อืม อ่ะเห็นบ่
ไปทำน้ำพริกค่ะ อร่อย มาจ้ากินบักไฟ เดี๋ยวจะพาเก็บมะไฟค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนให้มีแรงก่อน
หมากไฟกำลัง บางลงแน่แล้วเดะนี่
อืม
เหลือบ่หลายแต่ก็พอได้เล็มได้เก็บกินอยู
อืม่ โอ้ยยุ่ง
ยุ่งเลยอ่ะ
อ๋อ
มันหล่นเบิดจ้ะ พุ่น
เสียดายแท้
เต็มอยู่มันหล่นเบิดบ่ได้มาเอา
ผลห้ามมัน
เหลืออยู่
ไม่จังไดสิปีนได้ล่ะ เออนะ
นำหน้า
ไปข้างหน้าแล้วนะ
เอาอย่าแพ้ไปเลย เอ้ยพุ่นละอุ้ย กินหอดไรกินหอดไร
ทุยไม่ต้องมากอดแม่เปื้อนเปื้อนไม่เอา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 ไม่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  ไปลูกไปถอยมันเปื้อน หมูฝอย
เฮ็ดหยังกินอ่ะ
แกงยังขอข้อเอ่ย แกงไอ้ขนุนค่ะ แกงบักมี่ แกงบักมี่ใส่ขนุน น่าจะเป็นกับข้าวทางภาคเหนือ
อืม
พอดีเห็นในเพจเขาทำมันหน้าตาน่ากินก็เลยเอามาทำตาม อร่อยดีค่ะ ใส่พริกแกงใส่หมูเคยเฮ็ดกินแล้วเด้อ
ว่าถ้าเกิดกินแล้วเลย แม่นบ่
น้ำแกงรจนาก็จะใส่คะนอใส่น้ำปลาร้า แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่บักมี่วะเนี่ยขนุนอ่อน
วันนี้
แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็รอให้ขนุนสุกค่ะ แล้วก็ใส่ผักอย่างก็ผักชะอมมันนะผักขาล่ะรอให้บักมี่สุกแล้วก็ใส่ผักขาแล้วก็เรียบร้อย
ผักคะ
รอให้มันฟดก่อนค่ะ ก็จะใส่ ชะอม ค่ะ ตอนนี้รจนาก็มา ดูสระน้ำที่ขุดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ อยู่ตรงที่หน้าวัด1ไร่ค่ะ น้ำเต็มสระแล้วค่ะ อันนี้รจนายืนจากด้านหลัง นะคะ พี่นายกำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะ ปาดพื้นที่ให้มัน เรียบแล้วก็เสมอกันเอารากไม้ที่อยู่ด้านหน้าออกค่ะ น้ำขุ่นมากเลยค่ะ ฝนตกหลายวันค่ะ ตอนนี้ก็ครึ้มอีกแล้วค่ะ นี่ขุ่นมากเลย มันหน้าฝนมันก็เลยขุ่นไม่แน่ใจว่าถ้ามันแล้งแล้วมันจะหายขุ่นไหม เพราะว่าถ้า เราจะใช้น้ำเราก็ต้องเอาน้ำจากบ่อนี้อะค่ะใช้ แต่ตอนนี้น้ำขุ่นมากเลย สระนี้ค่อนข้างลึกอยู่ค่ะ ฟ้าครึ้มเมฆลอยเร็วมากเลยเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ลมแรงด้วย ค่ะยังไงก็สำหรับวันนี้รจนาก็พามาพบกันสั้นๆนะคะ อัปเดต เดี๋ยวลุงกับป้าก็อยู่อีก 2-3 วันก็กลับแล้วค่ะ เพราะว่า มีงานผูกแขนลูกชายนะคะ ก็จะกลับไปผูกแขนลูกชายอยู่ที่อำนาจเสร็จแล้ว โอ้ไม่ใช่ที่อำนาจลูกอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านตัวเองที่อำนาจเจริญนะคะ โอเคค่ะ วันนี้รจนาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องรจนาแล้วก็ครอบครัวคนเดินป่านะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ รจนาไม่ได้ถือขากล้องติดมาด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ วันนี้รจนาต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ